สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะก็มาพบกับน้องไอซ์อีกเช่นเคยนะคะวันนี้ค่ะน้องไอซ์ก็จะไปรีวิวบ้าน วี ไอ พี นั่นเองแต่ก่อนที่จะไปดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้น้องไอซ์ด้วยนะไปนั่นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย อันนี้นะคะน้องไอซ์เคยรีวิวบ้าน วี ไอ พี ไปแล้วพร้อมกับตอนนั้นที่ซื้อเลยนะแต่ว่ามันมีบ้าน วี ไอ พี หลายๆอันมากนั้นเดี๋ยวน้องไอซ์เนี่ยก็จะค่อยๆทยอยลงนะ นี่เป็นไงน้องไอก็ขับมอไซค์แบบสวยเวอร์คือแบบโพสท่าสวย มากๆเลยนะ เอาหลังที่เท่าไหร่ดี เอาหลังนี้ก็ได้ หลังนี่เป็นหลังที่สิบเจ็ดนะ แบบนี้ค่ะมีแต่คนอังกฤษทั้งนั้นเลยนะน้องไอเห็นมีแต่คนอังกฤษ ป่ะนั้นเดี๋ยวเราเลื่อนกันเลยว่ามีหลังไหนที่น้องไอจะโดนใจน้องไอเยอะๆเลยนะ เฮ้ยหลังนี้ก็สวยนะเอาหลังนี้นะคะ หลังแบบนี้เลยมาดูกันว่าสร้างออกมาเนี่ยมันจะเป็นแบบไหน บ้านหลังนี้นะคะน้องไอก็ยังไม่เคยสร้างเหมือนกันนะแต่ว่าเห็นนะหน้าปกมันสวยเกินก็เลยมารีวิวนะคะน้องไอก็จะค่อยๆทยอยลงนะ ก็คือจะรีวิวให้หมดเลยแหละบ้านที่หรูๆนะ ประมาณนี้นะป่ะนั้นเดี๋ยวเราขอจอดรถก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปในบ้านนะ แล้วก็จะเป็นรถ วี ไอ พี นะรถคันนี้ สวยเวอร์ เปิดตรงนี้ก่อน เปิดเสร็จแล้วก็ถอยหลังไป ติดติดติด ชนรถบ้านคนอื่นเขาแล้ว ป่ะน้องไอนะคะก็ถอยหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวน้องไอขอปิดตรงนี้ก่อนปิดเรียบร้อยเดี๋ยวไปเข้าทางนู้นดีกว่า นี่นะคะประมาณนี้เลยสวยเวอร์ โอเคเข้าไปเลยสวยมาก เดี๋ยวน้องไอก็ถ้าเป็น วี ไอ พี แล้วเนี่ยมันสามารถสร้างสระว่ายน้ำได้ด้วยนะ เดี๋ยวเราขอดูก่อนว่านี่คือปิ้งอะไร ปิ้งแฮมเบอร์เกอร์ไก่สเต็ก โอเค ปรับแค่นี้พอเดี๋ยวบ้านไฟไหม้ เฮ้ยอะไรอะ อะไรสีเทาแล้วมันต่อลงมาได้เหรอ ให้เรากดตรงนี้แล้วก็กดคำว่าบ้านสระว่ายน้ำนะ ถ้าเป็น วี ไอ พี นะคะ พอเรากดปุ๊บมันก็จะมีสระว่ายน้ำนี่ลงไปเล่นเลย แล้วตรงนี้มันก็จะมีไฟเป็นไฟสระว่ายน้ำแล้วก็กดนะ กดเสร็จแล้วก็ลงไปมันจะสว่างแบบนี้เลยนะ ป่านนั้นเดี๋ยวน้องไอเข้าบ้านแล้ว นี่เดี๋ยวเราขอรีวิวตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นที่ถ่ายหญ้า ที่จอดรถเหมือนเดิม ใครว่าโรงจอดรถกว้างมากไหม คือแบบโรงจอดรถมันกว้างอะ สุดยอด ต่อไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปขึ้นข้างบนเลยนะก็คือเป็นภายในบ้านนะ กดเปิดประตู ปิดประตู ก็จะมีแจกันดอกไม้นะคะ เป็นโคมไฟ ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ ห้องนอนชั้นล่างนะ ชั้นบนก็มีแต่ว่าอันนี้เป็นชั้นล่างนะคะ ต่อไป อันนี้นะคะก็จะเป็นห้องครัว มีวาฟเฟิลหลายอันเลย มีไมโครเวฟ อันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำใช่ไหม โอเคใช่ ก็เป็นห้องน้ำนะคะ ต่อไปขึ้นชั้นสองนี่ก็นะ อันนี้คืออะไรอะ่ะ กดเปิดปิดคืออะไรก่อน ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวค่อยมาดูดีกว่า แต่มันสีเทาเหมือนเมื่อกี้เราเห็นเลยนะ หรือมันจะเป็นที่ต่อ อะไรอะ่ะ ลองไปสิ โอ้ อะไรอะ่ะ เหมือนว่ามันจะเป็นที่ต่อนะคะ เพื่อจะเชื่อมโยงไปถึงสระว่ายน้ำนะ โอเค นี่ก็จะเป็น อันนี้นะคะก็จะเป็นสระน้ำ สระว่ายน้ำเรารีวิวไปแล้ว อันนี้เป็นห้องน้ำนะ พูดผิด อันนี้เป็นห้องน้ำถูกแล้ว ห้องน้ำเชื่อมโยงกับห้องนอน ก็มีตู้เซฟนะเมื่อกี้ที่เรารีวิวไปแล้ว อันนี้เป็นระเบียงค่ะ ออกมายืนได้ โอ้โห วิวสวยเวอร์ บ้านเราก็หลังใหญ่โตเหมือนกันนั่นแหละ ปะ มีเตาผิง เดี๋ยวน้องไอขอตัวไปเล่นน้ำก่อนนะ นั้นเดี๋ยวน้องไอขอไปเปลี่ยนชุดเพื่อจะเล่นน้ำก่อนนะคะ นี่ก็จะเป็นชุดว่ายน้ำผู้หญิงสีดำนะ ไปไปเล่นน้ำกันเลย แต่งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องไอซ์จะลองมาตรงนี้ดูนะ เดี๋ยวขอเปิดตรงนี้ก่อน เปิดตรงนี้เราก็จะไปถึงสระว่ายน้ำเนาะ เราต้องไปตรงชั้นบนก่อน เพราะน้องไอซ์ชอบถลายเร็วๆเลย ชืบ ไง มากับสระว่ายน้ำจริงๆด้วย โอ้โห สนุกเกิน ขอลองอีกครั้งหนึ่งนะ มันสนุกมากเลยน้องไอซ์ชอบอะ โอ้ เดี๋ยวขอขึ้นบันไดก่อนปะน้องไอซ์ก็กำลังจะขึ้นบันไดนี่ ชั้นสอง จะลงแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม ลงเลย ตูม โอ้ my god สนุกมากๆเลยนะทำแบบนี้เนี่ย จืบว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำ เดี๋ยวน้องไอซ์ขอเปลี่ยนชุดก่อนนะ เป็นชุดให้มันกลับมาเป็นชุดเดิม นี่ชุดของน้องไอซ์ที่ที่มันเป็นตัวจริงน้องไอซ์ก็จะตั้งชื่อว่าตัวจริงนะ ก็เป็นชุดของน้องไอซ์ตัวจริงนั่นเอง ปะ นี่ค่ะก็จะประมาณนี้นะ ก็สำหรับนี้ค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้น้องไอซ์ด้วยนะ บ๊ายบาย ใครอยากให้น้องไอซ์ทำอะไรอีก คอมเมนต์มากันได้เลยนะคะ บ๊ายบาย